สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการติดตั้งเจ้าตัว Smart baker ซึ่งผมจะติดตั้งไว้ที่โรงจอดรถหน้าบ้านนะครับผม ซึ่งที่บ้านผมช่างเขาได้ติดตั้งสวิตช์ปิดเปิดไว้ที่ข้างนอกบ้าน ทำให้การปิดเปิดลำบากครับผม เวลาจะปิดจะเปิดต้องเดินออกมาปิดเปิดที่นอกบ้าน ผมเลยจะติดตั้งเจ้าตัว Smart baker ครับผม ซึ่งจะปิดเปิดทางโทรศัพท์มือถือเราได้ และจะตั้งเวลาปิดเปิดตามที่เรากำหนดได้ครับผม เราไม่ต้องเดินมาเปิดมาปิดที่ตัวสวิตช์นอกบ้านอีกต่อไปครับ ติดตั้งง่ายครับ มีแค่2ฝั่ง Input กับ Output ซึ่ง Input เราจะใช้สายเมน Line กับ Neutral เข้าครับผม ส่วน Output ก็จะออกไปที่หลอดไฟเลยครับผม ติดตั้งง่ายครับ เดี๋ยวไปติดตั้งกันเลยครับผม การเชื่อมต่ออุปกรณ์กับ Wi-Fi ครับ ให้กดปุ่มสวิตช์ค้างไว้ จนไฟกระพริบ นี่ไฟก็กระพริบแล้วครับผม แล้วให้เข้าไปที่ แอป Smart Life เลยครับ แอป Smart Life โหลดได้ทาง Play Store นะครับสำหรับ Android เข้าสู่ระบบด้วยบัญชีที่มีอยู่ ผมได้สมัครไว้แล้วผมจะเข้าบัญชีที่ของผมมีอยู่นะครับผม เข้าสู่ระบบเลยครับ ผมเข้าบัญชี ที่ผมสมัครไว้แล้ว ถ้าใครยังไม่สมัครก็สมัครตามขั้นตอนเลยครับ ดูมุมบนขวามือครับ จะมีคำว่าเพิ่ม จะมีสัญลักษณ์บวกอะครับ ให้กดเข้าไปเพิ่มอุปกรณ์ครับที่สัญลักษณ์บวก แล้วก็เลื่อนหาคำว่า Smart baker อ๋อ Baker WiFi ครับ ครับผม Baker WiFi ให้เข้าไปเลยครับที่ Baker WiFi อนุญาตครับผม ให้ไปที่การเชื่อมต่อ แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ครับ Wi-Fi ที่บ้านเราครับ เชื่อมต่อเสร็จแล้ว ให้ใส่ รหัสผ่านของ Wi-Fi ที่บ้านครับ ถัดไปเลยครับ ขั้นตอนมีอยู่ 3 ขั้นตอน หากไฟแสดงการกระพริบอย่างรวดเร็ว ให้ข้ามขั้นตอนตอนการรีเซ็ต 1. เปิดเครื่อง 2. กดปุ่มรีเซ็ตสวิตช์เป็นเวลา 5 วินาที ขึ้นอยู่กับคำแนะนำ 3. ตรวจสอบให้แน่ใจว่าไฟแสดงสถานะกระพริบเร็ว ไม่กระพริบครับ กดที่ปุ่มสวิตช์ เป็นเวลา 5 วินาที 1 2 3 4 5 ไฟกระพริบแล้วครับผม พอไฟกระพริบที่อุปกรณ์แล้วให้เรา ติ๊กที่ confirm ที่โทรศัพท์เลยครับ แล้วก็ next เลยครับ อุปกรณ์กำลัง sync กับโทรศัพท์มือถือครับ ใช้เวลา สักพักครับผม โอเคครับ สำเร็จแล้วครับผม ผมจะตั้งชื่อใหม่นะครับ เป็น ไฟหน้าบ้าน ไฟ หน้า บ้าน จะได้จำง่ายๆครับผม แล้วก็บันทึกเลยครับ เปลี่ยนแล้วครับ เป็นไฟหน้าบ้านละ มาลองใช้งานกันดูครับ เสร็จสมบูรณ์ ที่โทรศัพท์จะขึ้นหน้าตา Power on ตอนนี้ไฟเปิดอยู่ครับ ลองกดอีกที อ๋อ ไฟปิดได้แล้วครับผม On ไฟเปิดครับ Off ไฟปิดครับ ส่วนตรงกลางก็จะเป็น timer ครับ เอาไว้ใช้ตั้งเวลา ลองเข้าไปดูครับ ก็จะมีหลายเมนูเลยครับ มีแต่ภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลย ส่วนที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็นตัวที่2ครับ ก็เข้าไปเลยครับที่ตัวบวก เพิ่มเวลาตั้งเวลาเปิด สวิตช์ one on ก็จะตั้งได้จันทร์ถึงอาทิตย์เลยครับผม ได้7วันเลยครับ สวิตช์ one on ตัวนี้ก็คือจะให้เปิดตอนกี่โมง ผมตั้งไว้ทุกวันเลยครับ ผมจะให้เปิดตอนเวลา 6 โมงเย็น 6 โมงเย็น ก็จะเป็นไม่รู้ผมตั้งถูกหรือเปล่านะครับผม PM และ AM เพื่อนๆลองเล่นดูครับ 6.00 แล้วก็เซฟเลยครับ โอเค ตั้งแล้ว เปิดตอน 6 โมงเย็น every day คือทุกวันครับ ทุกวัน 6 โมงเย็นก็จะเปิดครับ แล้วเราก็เพิ่มอีกตัวหนึ่ง ตั้งเป็นสวิตช์ off ไว้ครับผม ตั้ง off confirm ก็คือจะตั้งปิดเวลากี่โมง นี่ก็ตั้งเหมือนเดิมครับ ทุกวันเลยครับ ผมตั้งเปิดไว้ตอน 6 โมง ผมก็จะให้ปิดตอน 4 ทุ่ม 4 ทุ่ม ก็จะเลข 10 4.00 โอเคครับ ให้ปิดตอน4ทุ่ม ผมก็เซฟเลยครับ ได้แล้วครับผม 6 โมงเย็นเปิดทุกวัน 4 ทุ่มปิดทุกวัน ผมก็จะได้แล้วครับ สวิตช์เปิดปิดอัตโนมัติ มันก็จะทำงานอย่างนี้ของมันทุกวันนะครับ ไม่ต้องเดินมาเปิดมาปิดอีกแล้ว โอเคนะครับผม เพื่อนๆลองเล่นดู